สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่จะพาทุกคนนะคะไปเดินดูตลาดต้นไม้ที่พัทยานะคะ ซึ่งการไปเดินดูต้นไม้ดอกไม้หรือว่าซื้อมาปลูกเองที่ห้องก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของทีนทีนชอบ เป็นคนชอบแบบปลูกต้นไม้แล้วชอบให้มีต้นไม้อยู่ในห้องตัวเองอะไรเงี้ยค่ะชอบอะไรเขียวๆมันแบบ สดชื่นดีชื่นหูชื่นตาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะไปตลาดต้นไม้นะคะทีนจะแวะไปกินข้าวเช้ากับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะพอดีนัดเพื่อนไว้ เพราะว่าวันนี้วันหยุดทีนก็ขี้เกียจทำอาหารกินเองนะคะ ก็เลยจะไปทานกับเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปต่อที่ตลาดต้นไม้กันนะคะ ไปเลยค่ะ ร้านที่เราจะไปกินอาหารเช้าวันนี้นะคะ จะอยู่แถวแถว พัทยากลางนะคะ อยู่ซอยเฉลิมพระเกียรติ23ค่ะอยู่กลางๆซอยหรือชื่อร้าน Bake and Brew อะค่ะ ทีนชอบไปกินร้านนี้อาหารเช้าเขาอร่อยนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แล้วก็ เขาจะมีแบบขนมปัง homemade แล้วก็มีพวกแจมที่ทาค่ะเป็น homemade ด้วยอร่อยค่ะ ไปเลยหิวแล้ว Bake and Brew
Smoked salmon and scrambled egg breakfast set.
Thank you, Em. <laughs> You are good friend.
I would have had coffee with it.
<laughs>
And I think it comes with orange juice as well. Yes. Yeah, I'll have the orange juice. Do you want my orange juice? I have my orange juice. Yeah. Wow, this should sort me out.
ขนมปังด้านนี้นะคะ อยู่ด้านใน
What do you do, Lisa? What do you do?
ขนมปังนี่เป็น homemade นะคะ ให้เลือกเยอะ มาก นี่ แจม homemade ด้วย
I'm gonna go home with that.
Yeah, looks nice.
Calling me. I'm gonna get.
ใส่ไปในเครื่องปิ้งเลย เขามีขนมปังเป็นก้อนขายด้วยนะคะ
Oh, right, that's what I want.
Mixed berry marmalade มีพวกเค้กเบเกอรี่ด้วยนะคะ มีกาแฟ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะเซตอาหารเช้า มาพร้อมกับ กาแฟแล้วก็จะมีน้ำส้มให้ด้วย สั่งโจ๊กก็น่ากิน ว้าว
Yeah.
Benedict
But they said it's very good for you.
Egg Benedict นะคะ ก็จะเป็นไข่แล้วก็ มีแซลมอนแล้วเขาก็ราดซอสมา
That for me is
Yoga.
ทีนอยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ ทุกคนตลาดต้นไม้นะคะ เนี่ยเตรียมพร้อมมีหมวกด้วย ก็คือตลาดนี้จะอยู่บนเส้นสุขุมวิทนะคะ อยู่ติดๆกับเมืองจำลองอะค่ะ เขาจะเปิดทุกวันศุกร์ถึงวัน อาทิตย์นะคะ ไปดูวันนี้จะได้อะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นทางเข้าเขานะคะทำสวยเชียวเป็นซุ้ม ก็มีที่เช็ค อุณหภูมิแล้วก็หวยนะคะ เนี่ย เสี่ยงดวงตรงนี้ก็จะมีของกินด้วยนะคะ
เยอะแยะ
ตลาดของกินเล็กๆก็จะมีของขาย กระจุกกระจิกนะคะ ร้านต้นไม้ นี่ พวกว่าน สวยๆ
ทำไมเล็บยาวอ่ะเจ็บไหนดูเล็บดิ
วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะเดินสบายๆวันนี้ เพราะถ้าเกิดมันแดดมันแรงนี่คือมันร้อนมากๆแต่วันนี้ทีนจะไปหา ที่วางกระถางแล้วก็ อาจจะซื้อกระถางเพิ่ม อีกสักอันหนึ่งนะคะ เนี่ยอันนี้สวยเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่พื้นที่ห้องเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น สวย อันนี้เป็นร้านกระถางที่ทีนไปซื้อเขาบ่อยๆค่ะ เขามีกระถาง สวยๆ แบบนี้ก็มี มีหลายแบบมาก สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สวยนี่ทีนชอบ แบบนี้ ทีนอยากได้แบบนี้มันก็ดูแบบ ดิบๆหน่อย <laughs> อยากได้แบบนี้นะคะเอาไปใส่ลิ้นมังกรที่บ้าน ร้านเขาใหญ่นะคะขายไม่ค่อยแพงด้วยรับ นี่ คนละครึ่ง ทีนก็จะเอาที่วางกระถางไว้ด้วยนะคะ จะได้ทำความสะอาดห้องได้ง่าย น่ารักมาก สวยๆจังเลย อันนี้ก็สวย รูปหน้าคนด้วยนี่ <laughs> สวยดี นี่เอาไปใส่ต้นไม้พวกว่าน วางในห้องได้ สวย พวกไม้ดอกก็มีนะคะ เมื่อก่อนทินชอบมากซื้อไป สดชื่นดีก็ซื้อเนี่ยค่ะ มันต้นละประมาณ20 บาท แล้วก็ซื้อไปวาง เอาแบบ บรรยากาศนิดนึงอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนนึงก็คุ้มนะต้นละ20สวย สวยแบบแขวนก็มี นี่สวยๆ อันนี้เป็นต้นที่ทีนอยากได้มาก ถ้ามีบ้านนะอันเนี้ยทุกคน เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย น่าจะเป็นพวงคาม เพราะถ้าเกิดมีบ้านเอาไปปลูกตามรั้วให้มันขึ้นนะ โอ้มันคงสวยมาก แต่นี่คืออยู่คอนโดไง มัน ปลูกไม่ได้อ่ะ ไม่น่าจะรอด ดอกไม้ชื่นหูชื่นตามาก ดู สวยๆ ก็บอกว่าพวงคามปลูกที่คอนโดได้นะคะ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทินจะกลับมาเอา จะไปเคลียร์พื้นที่ที่ระเบียงก็จะมีพืชผักสวนครัว ใบโหระพา มะเขือมีหมด พริก แต่ทินปลูกไม่ได้นะคะ มัน ไม่รอด มันตาย เหมือนไม่ได้กินอายทะเลแล้วมันไม่ชอบอ่ะ โอ้ my god นี่ไง พวงคาม ถ้าเกิดเขาขึ้นสูงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้สวยมาก ดูดิ ถ้ามีพื้นที่ให้เขานะ เขาจะขึ้นมาอย่างเงี้ยโคตรสวย นี่นะคะ ต้นไม้มงคล ฮิตกันเยอะมาก ขายไม่แพงนะคะ ตลาดนี้ กุหลาบก็มีสวย นี่ก็ขายพวก ทุกอย่างนะคะ ดินหินกระถาง เยอะแยะมากมาย ของเกี่ยวกับพวก กระบองเพชรก็เยอะ แต่เขาขายแบบพลาสติก ทีนก็จะ ถ้าซื้อหินแบบรวยพวกกระบองเพชรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนก็จะมาซื้อร้านนี้แหละ แต่ถ้าซื้อกระถางก็ซื้อร้านเมื่อกี้ เพราะว่า ชอบสไตล์มากกว่า เป็น มีร้านกาแฟด้วยนะคะ นี่อาหารกระจุกกระจิบ เบเกอรี่ก็มี เขาก็จะมีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะ ซื้อแล้วก็นั่งกินสบายๆ แต่ว่า ร้อนๆมานี่ไม่น่าจะสบายวันก่อนทินกินแล้วเนี่ยทินติดใจ just lemon เป็นน้ำมะนาว สดๆ ใส่น้ำผึ้งนะคะ อร่อยมาก ทินชอบกิน ร้อนๆแบบนี้กินแล้วสดชื่น นี่เป็นมะนาว เลมอนของแท้ เราก็จะใส่ เขาเรียกว่ารังน้ำผึ้งปะ เขาเรียกอะไร เนี่ยอร่อยดี ชอบกิน โอเค ได้แล้ว สั่งแป๊บ นี่ คู่กัน ตึ๊ก อร่อย ผลไม้ก็มีนะคะ คนไทยไม่เคยขาดของกิน ไปไหน ท้องต้องอิ่ม มีหมดเลย ร้านผลไม้
อันนี้ใช่แก้วสารพัด
แบบนี้นะคะ ที่ทินซื้อไปวันนี้ ทินชอบมันแบบสดชื่นเขียว แต่ว่าเขาต้องไม่โดนแดดมากนะคะ ถ้าโดนแดดเยอะมันก็เหลือง ที่ทินมีอยู่มันก็ น่าจะร้อนเกินไป แดดมันเยอะ สวย แบบนี้ใหญ่ๆใหญ่เลยนะคะอันนี้อันละ25 บาท เพราะว่าปกติไปซื้อข้างนอกนะคะ มันจะอันเล็กๆ3ต้นร้อยนะคะ แต่อันนี้คือเขาทำแบบ ใหญ่สวยด้วย ต้นละ25นี่ก็ขายพวกไม้ด้วยนะคะ พวกโต๊ะ เก้าอี้นั่ง ไม้กวาด มีทุกสิ่งให้เลือกสรร นี่ก็เป็นร้านต้นไม้ เอ้ย กล้วยไม้นะคะมีคลาสสี สวยเนาะ แต่ว่าปลูกยากอะ กล้วยไม้ ไม่น่าจะเหมาะกับคอนโดเท่าไหร่ สวยมากๆ ออกสี ต้องคนเลี้ยงเป็นนะคะ ถึงจะออกดอก ถ้าเลี้ยงไม่เป็นก็ นี่พันธุ์นี้สวยจัง ดูแปลกตา ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สวยมาก สีเหลืองด้วย นี่ สวย ลายลายจุดๆ เยอะมากนะคะที่นี่ นี่ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย ใหญ่อยู่ ร้านนี้ก็กล้วยไม้สวยมาก ดูดิ ลายนี่สีเหลืองสดชื่น อันนี้ คล้ายๆแบบเหมือนแบบ กล้วยไม้ป่าปะ ดอกเล็กๆอย่างนี้ สวยงามมาก โอ้ยมีเยอะๆที่บ้านสวยเลย สวยสวยสวย อันนี้ก็สวย 80 บาทนะคะ พร้อมกับฐานรอง สับปะรดสี ก็มี กระบองเพชรเยอะแยะไปหมด
เยอะเลยครับ
สวยๆ เป็นกระบองเพชรสีนะคะ สวย ทำไมเขาเพาะออกมาสวยสวย เราเลี้ยงเองมัน ขาดขาดเกินเกิน สวยมาก ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ พวก ต้นมะม่วง มะม่วงอกล่องทอง น้ำกระท่อมดื่มฟรีด้วยนะคะทุกคน อาเนวขาย ต้นกระท่อมนะคะ สรรพคุณของกระท่อม
น้ำกินฟรีนะคะ
เยอะ
เอาแล้วใช่ไหมอร่อยไหม
ร้านนี้ก็สวยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกว่านไม้มงคลนะค่ะ นี่ดอกหน้าบัว สวยมากเลยเนาะเหมือนดอกพลาสติกอะสวยมากเลย แดง นี่ร้านนี้ก็มีพวก ยางอินเดีย ต้นสักนะคะ ฟอร์มสวย ดู ต้นสัก ลายด่าง สวยนะ ของทินมีแต่ว่าเป็นแบบปกติไม่ได้เป็นดงเป็นด่างอะไรนะคะ แค่ปลูกปกติให้รอดนี่ก็ยากละ อันนี้ก็เป็นกระถางที่ทินได้มาวันนี้นะคะ ทินก็เอามาใส่ต้น อันนี้ ลิ้นมังกรนะคะ ซึ่งลิ้นมังกรมันช่วยเรื่องของอะไรอะฟอกอากาศทินก็เอาไว้ในห้องนะคะ แล้วก็ มีที่วางกระถางนี้ ทินเอามาวางต้นกวักมรกตนะคะที่ทินขอเพื่อนมาแล้วมันเพิ่งออก อันใหม่อะค่ะเนี่ย มันขึ้น 21 ใบเลยนะ ขอให้ ยอดขายปังๆนะจ๊ะ อันนี้ ก็อันนี้ก็ยิบย่อยต้นนี้ ทินขอ มาจากพี่สาวนะคะ ตอนนั้นมันเป็นต้นเล็กๆเลย ทินเอามาจากน่านเลย แล้วก็ อีตัว รองตรงนี้ทินซื้อมาจากแพร่ ตอนนั้นขับรถไปก็เลยเอามาได้ง่ายนะคะ ใส่รถมาชอบมากเลยอะมันเป็นหวาย สวยด้วย มีแต่คนอยากได้ เดี๋ยวคราวหน้ากลับบ้าน ถ้าได้เอารถไปก็ จะแวะที่นั่นแล้วก็ซื้อมาอีกสวยดีนี่นะคะ ที่ทินไปซื้อวันนี้ทินก็เอามาติด ตรงผนังตรงระเบียงนะคะ แล้วก็มีต้น นี้ ลิ้นมังกรนิดนิดหน่อยจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้คือมีเต็มระเบียงไปหมดเลยนะคะเพิ่งเคลียร์ไปแล้วก็ให้ แม่บ้านที่คอนโดเอาไปเลี้ยงต่อข้างล่างนะคะ